ขยับไปที่บอยแบนด์เกาหลีอย่างวง BTS นะคะที่ได้สร้างสถิติใหม่อีกแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะก็ได้ขึ้นแท่นเป็นศิลปินกลุ่มค่ะที่สามารถคว้ารางวัลบนเวที Billboard Music Awards ได้มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสำคัญของวงการดนตรีระดับโลก Billboard Music Awards สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand Garden Arena ในลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา โดยปีนี้ถึงแม้ว่า เจ็ด หนุ่มบอยแบนด์เกาหลีวง BTS ที่ได้เข้าชิงรางวัลถึง หก สาขา จะไม่ได้ไปร่วมงานด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่ากำลังเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่อยู่ แต่พวกเขาก็สามารถชนะรางวัล Billboard Music Awards สองพันยี่สิบสอง ไปได้ถึง สาม สาขาค่ะ ได้แก่ Top Duo Group Top Song Sales Artist และ Top Selling Song ค่ะ จากซิงเกิลยอดฮิตอย่าง Butter นะคะ ส่งผลให้วง BTS เนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้ง กลายเป็นศิลปินกลุ่ม ที่ชนะรางวัล Billboard Music Awards ได้มากที่สุด รวมทั้งสิ้น สิบสอง รางวัลเลยค่ะ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก็สามารถทุบสถิติเดิมของเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานนะคะ Destiny Child ค่ะ ที่เคยชนะรางวัลบน Billboard สิบเอ็ด รางวัลเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนค่ะ